สวัสดีทุกคนวันนี้บิวซังก็มีแขกมาเยือนจากเมืองไทยแขกนั้นก็ใช่คนไหนก็คือคนนี้นั่นเอง เจ๊เหมียวพาคุณแม่แล้วก็ คุณศรีภริยาแม่บ้านญี่ปุ่นมานะจ๊ะแล้วก็ข้างหลังก็จะมีเจ๊น้ำตาลโผล่หน้ามาซีเจ๊น้ำตาลแล้วก็คุณนายแม่นะจ๊ะแล้วก็บิวซังนี่วันนี้เราก็จะไปเที่ยว Kawaguchiko กัน แต่ว่าเราจะไม่นั่งรถไฟไปไม่นั่งรถบัสไปเพราะว่าเรามีสารถีขับรถเราก็ให้เจ๊เหมียวเนี่ยขับไปเพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊เหมียวก็จะเป็นสารถีขับรถให้เรา
ใช่
เองตื่นเช้ามาเราก็เช่ารถไป
แต่ กว่าจะออก บอกสิแต่กว่าจะออกรถได้ ควานหาแผนที่ในจอ
ดี และที่แรกเราก็จะมาแวะ อะไรนะ ดังโงซากะ ก็คือเป็นที่พักรถเราจะมาซื้อซาลาเปาและอาหารเช้ากินกันที่นี่ ร้านที่แนะนำก็คือนี่เลยเป็นอาเกมันจูก็คือเป็นซาลาเปา ใช่ซาลาเปาทอดนี่เลยอย่างนี้ นี่เลยราคา680เยนอันนี้เพิ่มราคานะสมัยก่อนมัน500เยนเท่านั้น อันนี้ก็บอกเป็นของที่มีชื่อเสียงของที่พักรถที่นี่มากๆเพราะฉะนั้น ใครมาควรจะต้องกิน อร่อยข้างในแบบ
หมูสุกเปล่าวะเนี่ย
ดู ยังไม่ได้กัดหมูก็แบบอร่อยแล้วอะ
เรียหมูสุกปะเนี่ย
หมูอร่อยมาก หมูอร่อยมากๆมันฉ่ำมากเนี่ยหมูฉ่ำเป็นก้อนเลย
นั่นน่ะก็มันเป็นขาว
อันนี้ก็คือฟูจิใช่ไหมแล้วเราเห็นนกบนฟูจินี่ไหมนี่นกบนฟูจิคือนี่
ๆนกตัวเนี้ยเออตรงนั้นน่ะนะตรงของมัน
นกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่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 แหละนกตัวนี้แหละ เขาบอกว่าเห็นนกตัวนี้แปลว่ามันเริ่มเปลี่ยนฤดู
เหรอ
เพราะว่าฟูจิรอบๆเนี่ยหิมะจะละลายไงพอละลายปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นเว้านกตรงเนี้ยก็คือคนโบราณเขาดูนกตรงเนี้ยถ้าเกิดมีนกตัวนี้ปุ๊บแปลว่ามันเริ่มเปลี่ยนฤดูละ อ่ะเราก็ถึงละทีนี้เราต้องมาปีนบันไดประมาณเช่นอย่างนี้เลยปีนบันได คุณนายแม่ก็จะโวยวายนะเห็นขั้นแรกเลยว่าโอ๊ยมันสูงจังอันนี้ดีแล้วนะเพราะเราขับรถมาเองถ้าเกิดเราไม่ขับรถมาเองเนี่ยเลยต้องปีนจากข้างล่างจากสถานีรถไฟมาเลยซึ่งไกลแล้วก็สูงมาก มีคนถอดใจคุณนายแม่เห็นทางปุ๊บฉันไม่ไปทันที อยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นมา ก็จะไม่เห็นวิวที่สวยสดงดงาม ระหว่างเดินขึ้นเราก็จะเล่าไปด้วยนะ ที่เนี่ยวัดนี้ชื่อว่าวัด ชูเลโตนะชูเลโตแต่ว่าคนไทยจะเรียกว่าวัดเจดีย์แดงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเจดีย์สีแดง จริงๆเจดีย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็แดงหมดแหละ เหมือนประมาณว่า นครอ่ะพอเขาบอกโอ้เป็นคนนครปุ๊บก็จะเหมาเลยว่าเป็นคนนครราชสีมาไม่ใช่นครศรีธรรมราชแต่นครในประเทศไทยมีหลายนครมากนครปฐมนครพนมนครราชสีมาอะไรมีหมดเลยแต่ว่าพอพูดนครปุ๊บทุกคนต้องหมายถึงว่า นครศรีธรรมราชเหมือนกันพอพูดเจดีย์แดงปุ๊บก็ต้องเป็นชูเลโตเท่านั้น สมัยก่อนโควิดเนี่ยมันจะมีรถบัสแบบวิ่งมาถึง ตรง ฐานวัดเลยแต่พอหลังจากโควิดปุ๊บเนี่ยรถบัสไม่กลับมา ก็จะทำให้เวลามาเนี่ยก็ต้องมาขึ้นรถไฟแล้วก็มาลงที่สถานี ชิโมโยชิดะมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ปีนขึ้นมาจนถึงข้างบน ซึ่งเราไม่ทำเพราะว่ามันจะเหนื่อยมากเราก็เลยขับรถมาแทน และแล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงเจดีย์แดงแล้ว คนจะเรียกเจดีย์ส้มดีไหมนี่เพราะว่าสีมันประมาณว่า ส้มๆเนาะ นี่เลยอันนี้คือเป็นเจดีย์แดงนะมันจะมีทั้งหมด5ชั้น อันนี้เราก็จะถ่ายให้เห็นว่าการที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะ คนไม่ได้น้อยแบบในรูปนะจ๊ะคือคนเยอะมาก นี่เลยก็คือคนจะเยอะประมาณเช่นนี้ แล้วทุกคนก็จะหันกล้องมาให้เห็นฟูจิตรงนี้ พอเราขึ้นถึงอัฒจันทร์ปุ๊บเราก็จะเห็นวิวเช่นนี้เลยนี่ วิวประมาณเช่นนี้ อันนี้คือวิวหลักล้านเลย ร้อยล้านพันล้าน แล้วเราก็หันมาเห็นวิวร้อยล้านพันล้านแบบนี้เลยนี่เห็นไหมจ๊ะสวยๆงามมากอันนี้คือวิวฟูจิ and ชูเลโตนะจ๊ะ ส่วนวิวที่ไม่สวยก็คือสองคนนี้มาติดทำไมในฟิล์มนี้ไม่เข้าใจ อันเราก็เสร็จจากข้างบนแล้วเราก็เดินลงมาขาลงเนี่ยไม่เหนื่อยเลยเพราะว่ามันเป็นทางลาดลงมา นี่ตัวนี้คือทะเลสาบ Kawaguchiko เป็นหนึ่งใน4 หรือ 5 ทะเลสาบรอบภูเขาฟูจินี่เห็นไหมฟูจิสวยมาก นี่ซูไปอีกค่าจริงๆ อ่ะตอนนี้เราก็ถึงสวนโออิชิพาร์คแล้วคำว่าโออิชินี่ไม่ใช่ร้านอาหารนะแปลว่าหินใหญ่ แล้วเราก็เดินเข้าซอกตรงนี้ไปเราก็จะเห็นวิวฟูจิเช่นนี้เลยแล้วแบบถ่ายแบบสวยงามมากๆถ่ายแบบ portrait ตรงนี้แบบฟูจิเต็มตามากๆ นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรูฮู้ แววมาว่าอันนี้คือดอกคอสโมวิธีถ่ายให้สวยเนี่ยเราต้องกดกล้องต่ำลงมา ให้ต่ำต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดิน แล้วก็ซูมกล้องเข้าไป แล้วมันจะสวยแบบนี้เลย เราก็มาถ่ายรูปกันที่ภูเขาแบบนี้แล้วก็ได้รูปดังแบบนี้เลย แชะแชะแชะ ตรงนี้ก็มีลานดอกไม้อันหนึ่งสวยงามจริงๆเลยนี่ เราจะพลาดไม่ได้เลยคืนนี้เลยเป็น soft cream เคียวโฮผสมกับ Shine Muscat 500 เยน โอเลอค่ะ
อันนี้
สถานีต่อไปโอชิโนะฮักไก หมู่บ้านน้ำใส
เจออยาก
นี่อันนี้คือปลาย่างปลาคังนะจ๊ะไม่ใช่สังคังนะจ๊ะเป็นปลาคัง
เราไม่
อันเนี้ยที่เขาบอกว่า คนไทยเข้าใจผิดคิดว่ามันคือลูกชิ้นแต่จริงๆไม่ใช่ลูกชิ้นจริงๆคือขนมดังโงะก็คือเป็นแป้งกลมๆคล้ายๆแป้งบัวลอยลูกใหญ่ๆอ่ะ นุ่มๆดึงๆแล้วก็เสียบไม้แล้วก็ทาซอส อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านค้าต่างๆ ขายของกงของกิน เราก็มาเจอบ่อน้ำบ่อแรกแล้ว อันนี้คือเป็นบ่อน้ำที่แบบ โอชิโนะฮอกไคเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยบ่อน้ำทั้งหมดกี่บ่อก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็แต่ละบ่อจะใสๆนั้นเลยน้ำที่อยู่ในเนี่ยก็จะมาจาก น้ำที่ละลายจากยอดเขาฟูจิแล้วก็ไหลมารวมกันตรงนี้ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะมาแล้วทำอะไรโยนเหรียญจ้าเห็นไหมโยนเหรียญกันใหญ่เลยจ้าบางบ่อนี่มีการโยนโทรศัพท์กันด้วยกลัวไม่ได้บุญโยนโทรศัพท์มันไปทั้งเครื่องเลย ในบ่อมีปลาคาร์ฟน่ากินอีกแล้วว่า นี่แล้วก็จะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางร้านค้าตรงนู้นนะแล้วก็มาตรงนี้ก็จะมาตรงกลางพอบ่อตรงกลางเนี่ยมันจะลึก8 เมตรซึ่งตรงนี้เป็นบ่อที่เขาโยน iPhone กัน บ่อนี้คือแบบน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยนี่เห็นไหมปลาว่ายอยู่นี้เห็นเงาไปถึงแบบก้นสระเลย อันนี้ก็มีเป็น แอปเปิลแล้วก็มีเป็นสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่แบบว่าเป็นสีขาวเนี่ยกล่องละ 2,500 ร้านนี้มี
เนี่ยที่เบียร์เคยที่แม่กิน
Cherry Blossom Jelly ก็คือเป็นเยลลี่ซากุระอยากจะบอกว่ามันไม่อร่อยอย่างมากๆมันจะเปรี้ยวแปลกๆอันนี้ก็ประมาณของที่ระทึกนะจ๊ะพวกกุญแจ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหินนำโชคตามราศีต่างๆต่อไปเราก็จะไปดูบ่อ iPhone กัน อันนี้คือเขาห้ามโยนเหรียญนะเขาเขียนมาว่าห้ามโยนเหรียญ แต่เชื่อสิข้างใต้จะมีคนโยนเหรียญ เนี่ยอันนี้คือเป็นบ่อที่ลึกที่สุด
เบียร์เขาไม่ให้โยน
ลึกประมาณ 8 เมตร
ไม่ให้โยน
เขาห้ามโยนเหรียญนะแต่ก็จะมีคนเหรียญโยนอยู่ เนี่ยบ่อเนี้ยแบบสีฟ้าๆแบบงดงามอย่างยิ่ง ดูเหมือนเป็นบูรากูล
ไอ้วับวับขึ้นมานี่เงินใช่ไหม
วับๆนี่คือเหรียญ
อ๋อ
เขาไม่ให้โยนเหรียญเพราะว่าเดี๋ยวบางทีปลามันกินไงเขาก็เลยไม่ให้โยนแต่ก็มีบางคนแบบว่า ฉันอยากโยน คุณนายแม่ประมาณว่าเป็นน้ำมนต์นะเขาไม่ใช่น้ำมนต์นะจ๊ะนี่คือเป็นน้ำที่แบบว่าไหลลงมาจากฟูจิเฉยๆไม่ได้เป็นปกแสกอะไร
เนี่ยแหละน้ำแบบจากฟูจิเลย
คุณนายแม่ก็เอามาลดหัวตัวเอง อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆบ่อ อ่ะอันนี้ก็เป็นอันนี้คือเป็นของที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะแถวๆนี้คือเป็นเส้นโฮโตก็จะเส้นคล้ายๆสปาเกตตี้ที่แบบเส้นใหญ่ๆหนาๆเลยหนากว่าอุด้งอีกเนี่ยแล้วก็จะเอามาทำเป็นแบบนี้กันนี่เป็นแบบซุปอย่างนี้กันซึ่งกินแล้วคือไม่อร่อยแต่ว่ามันเป็นของที่มีชื่อเสียงเลยต้องกิน นี่บิรุซังก็ซื้อทาโกะมาอันนี้ก็จะเป็น ทาโกะนะจ๊ะไม่ใช่ปลาหมึกนะอันนี้คือทาโกะ ส่วนของคุณนายแม่ก็จะกินเป็นปลาหมึกนะจ๊ะอันนี้คือปลาหมึกอิกะอันนี้คืออิกะ อิกะปลาหมึกส่วนอันนี้คือ
ใหญ่เท่าหน้า
ทาโกะเป็น octopus อันเราก็เสร็จจากหมู่บ้านน้ำใสโอชิโนะฮักไกแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Outlet กันเลยเราจะมุ่งหน้าไปที่ Outlet ที่ Premium Outlet ที่โกเตมบะกัน จากการที่เราสำรวจแล้วร้านนี้เป็นร้านที่ถูกที่สุดอันนี้คือ ลูกเกด 1,540 เยน
แม่คิดว่าเขาเอามาคืน
ส่วนอันนี้ก็เป็น ปลาไหลน้ำจืดแห้งด้านขวามือจะเป็นรสโชยุด้านซ้ายมือก็จะเป็นรส มัสตาร์ดส่วนอันนี้เลิศมากเลยอันนี้คือเป็นน้ำองุ่นม่วงน้ำองุ่นเคียวโฮ น้ำองุ่นไม่ใช่เคียวโฮ 100% เลย 1,589 เยนเท่านั้น เขาบอกถ้าเกิดสมมติอันนี้เปิดกินเปิดแล้วให้แช่ตู้เย็นภายเก็บได้ภายใน2 สัปดาห์ เราก็กำลังจะเดินทางไปโกเตมบะเอาท์เลทตกกัน อันเราก็มาโผล่ที่โกเตมบะพรีเมียมเอาท์เลท เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งกันที่พรีเมียมเอาท์เลท มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเพราะว่าออกไปนี้ตัวจะปลิวมาก เราเข้ามาเดินดูดงรองเท้า คู่นี้สวยอ่ะ ดูคู่นี้แบบเลิศมาก ดูคู่นี้ดูเหมือนเป็นรถอนาคต โอ้มันแปลกอย่ารุ่นนี้อ่ะ จะบอกว่ารองเท้าแตะนี้แบบนุ่มมากอ่ะนุ่มนุ่มนุ่มจริงๆอ่ะนุ่มจริงๆอันนี้ โอ้ยเลยด้านนี้มาด้วยแหละ เลวี่ยีนเลวี่รีวายเนี่ยลดแบบถูกมากตัวละประมาณ 9,000 กว่าเยนนะจ๊ะซื้อ2ตัว 11,000 ซื้อ3ตัว 13,000 โอ้จัดกันมากระเจ๊เหมียวเลยคนละตัว2ตัวก็เลยเหลือจริงๆแล้วตัวละ 4,333 เยนถูกมากๆรีวายได้ประมาณตัวละ 1,000 บาทนี่คือแบบ หาที่ไหนได้เนี่ยอยากจะบอกว่า outlet ที่นี่แบบว่าใหญ่มากๆเลยแบบตอนนี้กินพื้นที่ประมาณ2เขาเลยอันนี้เรากำลังข้ามจากอีกเขาหนึ่งไปอีกเขาหนึ่งพอเราหันหลังมาปุ๊บเราก็จะมาเจอนี่เลยเป็นภูเขาฟูจิด้านหลังนั่นเอง วันนี้โค้ชก็ลดราคา โค้ชถ้าเกิดอยู่ตรง outlet นะ แล้วไม่ลดราคานี่คือแบบเสียชาติเกิดโค้ชมากๆเลย วันนี้ลดประมาณว่า 65% เอ้ย60%บ้าง 50%บ้าง แล้วยังลดอีก 30%แล้วก็ลดอีก 10%แล้วก็ทำ tax ได้อีก คือลดสถิประมาณ 80%แล้วก็เข้าไปดู MK นะจ๊ะ MK ที่แบบว่าอูลดเยอะกว่าโค้ชอีกอะ รุ่นทรงคล้ายๆโค้ชเลยนะ ที่โค้ชขายประมาณสัก22,000ใช่ไหม MK เหลือประมาณแสน17,000ลดมาก อ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะกลับโตเกียวกันแล้ว วันนี้สะบักสะบอมกันแบบว่าคนละแบบซื้อบ้านขายบ้าน มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ นี่ขายทั้งรถทั้งบ้านแล้วไม่มีบ้านกับรถจะให้ขายละ ก็เลยได้แค่นี้ บ๊ายบายจ้าฟูจิ อันนี้ก็เป็นวิธีการเติมน้ำมันของรถญี่ปุ่นนะจ๊ะ ก็เอา ฝาน้ำมันให้ตรงกับที่เติม ขั้นแรกก็มาแตะตรงนี้ก่อนที่จอ แล้วเราเลือกว่าจะจ่ายแบบไหน อันนี้จ่ายแบบเงินสด หรือว่า credit card เราเลือกจ่ายแบบ credit card
ご注意ください。
แล้วเราก็ใส่บัตรเครดิตไปตรงนี้
カードを入れてください。
ใส่ไปปุ๊บ
カードをセンターに確認しています。
แล้วก็รอสักครู่
少々お待ちください。カードを
อันนี้ก็เอาการ์ดออกมาได้ แล้วก็มี point ก็กด point ไปเรามี point เรากด point ตรงนี้ พอเสร็จแล้วเราก็มาเลือกว่าจะเอาน้ำมันแบบไหน อันนี้เติมแบบเลกูล่าแล้วกดไปที่เลกูล่า แล้วก็เต็มถังก็คืออันนี้มันตันกดเต็มถังกดปุ๊บ
ポイントを
แล้วก็กดโอเค
ポイント静電
แล้วเขาก็จะให้เราเอามือมาแตะตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะเอาไฟฟ้าสถิตออก แตะตรงนี้ เอาไฟฟ้าสถิตออก แล้วก็หยิบสีแดงขึ้นมาเป็นเลกูล่านี้มันตัน แล้วก็เปิดฝาน้ำมัน
こぼしに注意してください。
เห็นไหมวะ แล้วก็ยัดใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปให้สุดเลย ให้สุด แล้วก็กดตรงนี้ กดปุ๊บ กดค้างไว้ เดี๋ยวมันเต็มแล้วมันจะตัดเอง พออันนี้มันกึกแล้วเราก็เอาออกมา แล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็อันนี้เข้าไปข้างใน ก็เป็นอันเสร็จสรรพ แล้วก็รับ บิลออกมาแค่นี้ ก็จบแล้ว 3,338 เยน เลิศมาก จบ